โอ เคครับก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับอยู่กับผมเช่นเคยครับกับวัยรุ่นดูไบนะครับคุณผู้ชมก็ฝากเพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับวัยรุ่นดูไบด้วยนะครับคุณผู้ชมครับโอเคครับนะตอนนี้เราก็มาอยู่ในหน้าเกมมาจองเว2นะครับนะหรือว่าไอ้ลูกป้านั่นเองนะครับคุณผู้ชม กับงบ 1,000 บาทครับคุณผู้ชมครับนี่แหละสภาพครับคุณผู้ชมนะ เกมที่เราไม่ได้เล่นนานนะครับนะมันจะ <laughs> โดนรีใหม่นะครับคุณผู้ชม โอเคครับนะเดี๋ยวขอสัก bet 20 บาทเลยแล้วกันนะครับคุณผู้ชมเด้อมาเลยเลยครับนะไปดูเกมกันดีกว่าครับคุณผู้ชม มาจองไอ้ลูกป้านั่นเองนะครับคุณผู้ชม เมื่อกี้ไปเล่นเกม กันเนชานะ กันเนชานะคุณผู้ชมนะกันเนชากับเกมอีกเกมหนึ่งเกมอะไรวะ กันเนชาฟอร์จูนกับอีกเกมหนึ่งไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์โอ้โหเกือบ500 เท่าอ่ะคุณผู้ชมนะ คือแตกดีจริงๆนะครับนะ ยอมรับเลยครับคุณผู้ชม ใครยังไม่ได้ดูก็ย้อนไปดูได้นะครับคุณผู้ชมเด้อการเนชาเกมไดโนเสาร์นะครับนะ คือบาร์ดีจริงๆอ่ะบอกได้คำเดียวเลยครับคุณผู้ชมนะ มา ขอลด bet หน่อยแล้วกันนะครับคุณผู้ชม <laughs> ทรงไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับนะ ได้จะรอดไหมเนี่ย มาจองนะครับคุณผู้ชมนะจะรอดหรือเปล่านะครับนะ อยากรู้ต้องลองครับนะอยากเมาต้องลินเองครับ <laughs> อะไรวะ อีกตัวหนึ่งปึ้ม <laughs> มาครับคุณผู้ชมฟรีเกมลงแล้วล่ะครับนะ ด้านนอกคือไม่ค่อยจ่ายนะฟรีเกมก็ลงก็ถือว่าโอเคแล้วครับคุณผู้ชมนะ บ้า ขออย่างเดียวนะครับนะจ่ายหน่อยเด้อจ่ายหน่อยก็พอนะครับนะแค่นั้นแหละ ไม่ขออะไรเยอะครับนะเปียงไม่ไหลโอ้โหแคปเตอร์อีกตัวหนึ่งเกือบได้ฟรีในฟรีเลยครับคุณผู้ชมนะ มาครับไวแบบนี้ครับเปียงเท่าไหร่โอ้เบาว่ะแดงหนึ่ง แดงหนึ่งอุ้ยแดงหนึ่งดอกนี้เปรี้ยงคุณ13 1 5หวานเจี๊ยบ เท่าไหร่วันนี้นะคุณผู้ชม403 บาทครับคุณผู้ชมครับคอมโบนี้ครับอีก7หมุนมา <laughs> ก็โอเคนะเนี่ยคุณผู้ชมก็โอเคเลยนะ5กลมเปรี้ยงครับขอตัวแดงจินแดงมาจินแดงไม่มาช่องหนึ่งวะ ไปช่องสองทำไม มีอะไรไหมมี2กลมครับคุณผู้ชมครับดอกนี้2ขีดปึ้ม ไม่ค่อยแน่นนะครับนะคุณผู้ชมมันจ่าย ค่อนข้างเบานะครับนะแต่ว่าเอาจริงๆมันจ่ายเกือบทุกหมุนอ่ะก็ถือว่าโอเคเลยนะเนี่ยเหมือนกับเสาถ้ำเลยนะครับคุณผู้ชมนะวันนี้เสาถ้ำก็เป็นประมาณนี้เหมือนกันนะ อีก4หมุนครับ ดอกนี้5ขีดปรึ้ม96 บาทหวานเจี๊ยบ จาหมุนนี้ครับขอเซอร์ไพรส์หน่อยแล้วกันนะครับนะ เซอร์ไพรส์หน่อยดีเพื่อน มีอะไรไหม มีอะไรอีกไหม2ขีด โอ้โหไม่ลง ตอนนี้อยู่ที่ 1,227 นะครับคุณผู้ชมนะฟรีเกมนี้นะ ถ้า5ขีด1นี้จะสวยมากเลยนะครับคุณผู้ชมลงไหม คุณเท่าไหร่คุณ10ปรึ้ม630 บาท ก็มาดิครับ ดอกนี้หนักอยู่ครับคุณผู้ชมนะ885นะครับนะคอมโบนี้ครับคุณผู้ชมสุดจัด เอาดิ สุดท้าย ว้าวครับคุณผู้ชมจบที่ 2,012 บาทครับนะฟรีเกมนี้ครับอุ้ย 1,901 บาทนะรวมกับด้านนอกก็ 2,012 บาทนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวขอขึ้น bet เลยแล้วกันนะครับนะตอนนี้มีอยู่ 2,600 แล้วเดี๋ยวขอสัก bet 30 บาทแล้วกันเด้อคุณผู้ชมนะ จริงๆผมว่าเลิกได้เลิกเลยนะเนี่ยคือกำไรมา 1,400 แล้วนะ เพราะว่างบ 1,000 นะคุณผู้ชมกำไรมาเท่าตัวกว่าๆแต่ผมขอเลยต่ออีกนิดนึงแล้วกันนะครับนะนั่นไงอีกตัวหนึ่งมาดิ bet 30 บาทเนี่ย มาไหมเหรอเฮือน อีกตัวหนึ่งอีกตัว หยุดจริงครับแต่ไม่มีคัตเตอร์อยู่ตรงนี้ <laughs> โอ้โห สมพรปากไม่ดีนะครับนะ <laughs> ปากพาซวย เดี๋ยวขึ้น bet มาคุณผู้ชมครับ bet 40 บาทแล้วกันนะครับนะ bet 30ไม่ค่อยจ่ายว่ะเฮ้ย ด้านนอกก็ไม่ค่อยจ่ายนะเดี๋ยวคุณผู้ชมนะเนี่ย ดูดิมันไม่ค่อยจ่ายจริงๆนะ โอ้ยจ่ายหน่อยดิเพื่อน จ่ายหน่อยดีลูกลูกมาครับนะ ต้องเรียกลูกดิครับนะอย่าเรียกว่าเพื่อน เอ้ย เหลืออยู่ 1,600เอาไงดีล่ะคุณผู้ชมอ๋อ เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นเทอร์โบดี เฮ้ยเหลืออยู่ 1,500โอ้โหเหลือ 1,500ครับคุณผู้ชมตอนนี้ กำไรที่ได้มาครับนะเหลืออยู่400เนี่ยครับนะผมทุน 1,000นะ เอ้ย บอกแล้วครับนะเนี่ยแหละอุทาหรณ์เตือนครับนะคือจริงๆเลิกได้เลิกเนี่ยโอเคกว่า work กว่าคุณผู้ชมนะ1,000ก็ถือว่าโอเคเลยนะเนี่ยเท่าตัวกว่านะเมื่อกี้ 1,400นะ ตอนนี้ครับเหลืออยู่ 1,110แล้วนะครับคุณผู้ชม อีกหน่อยก็จะไม่เหลืออะไรนะครับ ดูดิดูดิ ปะโถ เดี๋ยวขอลด bet หน่อยคุณผู้ชม บ้าไหวแล้วเว้ย โอ้ย สวยครับไหลไปก่อนเบลียงอะเฮ้ยโอ้โหวายมาแบบนี้ เกินว่ะคุณผู้ชม ยังไงครับ เฮ้ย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 400สุดท้ายเพื่อน เค็มปีเลยครับนะ ตั้งแต่แตกเบ็ด10 บาทมาเมื่อกี้นี้ตอนนี้ครับคุณผู้ชม เดี๋ยวขอลด bet เลยแล้วกันนะครับหน้า bet 20 บาทพอแล้วล่ะ <laughs> ไม่ไหวว่ะ จะหมดแล้วเนี่ยคุณผู้ชมกำไร หมดหายหมดละ ตอนนี้แม้แต่ทุนก็กำลังจะหมดแล้วแหละคุณผู้ชม นี่แหละเขาเรียกว่าอุทาหรณ์นะครับคุณผู้ชมนะ เลิกได้เลิก ไหลไปก่อนดิฟ5 กลม ยังไงเพื่อน <laughs> โอ้ยเจ็บแสบเหลือเกินนะครับนะ เดี๋ยวผมเติมใหม่อีกรอบดิเชื่อดิคุณผู้ชม ถ้าไม่แตกผมเติมใหม่อีกรอบอะถ้าหมดผมเนี่ยถ้าหมดเนี่ย เกือบตายคุณผู้ชม โอ้โหเหลืออยู่437 บาทเนี่ยคุณผู้ชมครับเกือบไม่รอดเฮ้ยฟรีเข็มลงเฉย ใจหน่อยดิ ยังไงล่ะครับ ไม่ไหลว่ะ โอ้โห7หมุนนี้ครับ ยังไงเพื่อน อย่าเว้าเยอะ วายมาแบบนี้ครับคูณ10เปรี้ยง120 บาทไหลไปก่อนครับขอ5 ขีด โอ้โห5 ขีด แทนที่จะมานะครับนะ ยังไงเพื่อน อย่าเงียบ ดอกนี้ ไม่มีอะไรครับคุณผู้ชมน่าจะจบแล้วแหละผมว่า มันน่าจะให้แค่นี้แหละ จ่ายหน่อยดิเพื่อน เปรี้ยงครับมีอะไรไหม ไม่ไหลว่ะ2หมุนสุดท้ายครับนะตอนนี้481 บาทอยู่เลยนะครับคุณผู้ชม สวยครับไวมาแบบนี้คูณ6เปรี้ยงครับ4อุ้ยเบาว่ะ ดอกนี้เท่าไหร่170 บาทโอ้โหเบา เบาโอ้โหคอมโบเบาจัด เฮ้ย คอมโบเบาจริงครับคุณผู้ชมแต่ว่ามันโคตรอ่ะโอ้โหหลายคอมโบเหลือเกินครับตอนนี้ 2,000 แล้วครับคุณผู้ชม โอ้ <laughs> คอมโบเบาครับแต่หลายคอมโบเหลือเกินนะครับนะก็ถือว่าใช้ได้นะคุณผู้ชมนะหมุนสุดท้ายครับเปรี้ยงเท่าไหร่ครับ หลายต่อครับนะไปก่อนขอ5กลมหน่อยเปรี้ยงมาจริงครับดอกนี้เปรี้ยง <laughs> อุ้ยโอเคครับคุณผู้ชม ขอเลิกเลยแล้วกันนะครับนะไม่อยู่ต่อแล้วล่ะทรงเกมมัน เดี๋ยวไม่รอดอ่ะเดี๋ยวมีไม่รอดแน่ผมว่าเมื่อกี้เกือบไม่รอดเลยนะครับนะก็ขอจบเลยแล้วกันนะครับคุณผู้ชมกำไรละตอนนี้ <laughs> จบมาที่ 4,278 บาทนะครับฟรีเกมนี้นะครับคุณผู้ชมตอนนี้ 4,700 นะครับนะคุณผู้ชมปัดเศษนิดนึงแล้วกันนะครับนะตัวเลขมันกลมๆสวยงามหน่อยแล้วกันเด้อโอเคครับคุณผู้ชมครับก็ประมาณนี้เลยแล้วกันนะครับนะ อีกตัวหนึ่งดิ มา ก็ประมาณนี้เลยแล้วกันนะคุณผู้ชมครับนะ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้กับ ช่องวัยรุ่นดูไบด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ